ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับพวกเรานะครับทางคณะทีมงานของหนุ่ม Kriangkrai Kittitanasuan นะครับกำลังจะไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขต ตำบลบางสมบูรณ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับเพราะว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 และมีผู้ถูกกักตัวอยู่หลายหลายท่านนะครับวันนี้ทางคาราวานรถ ของเราพร้อมแล้วทุกคนพร้อมไหมครับพร้อมครับถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยไป ตอนนี้นะครับที่ท่านชมอยู่นะครับเป็นการขนส่งนะครับถุงยังชีพจำนวน 270 ถุงนะครับจะไปมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในตำบลบางสมบูรณ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกเนื่องด้วยว่าถุงยังชีพเนี่ยที่ผมได้จัดให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ย ค่อนข้างใหญ่นะครับมีทั้งมาม่าลังใหญ่นะครับ30 ซองมีข้าวสาร 5 กิโลรวมถึงแมส แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ด้วยนะครับเวลาแพ็คแล้วเนี่ยมีปริมาณค่อนข้างใหญ่รถกระบะ1คันเนี่ยก็สามารถบรรทุกได้แค่50 กว่าถุงเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจำนวน 270เนี่ยต้องใช้อย่างน้อยประมาณ 5 คันรถนะครับในการขนส่งให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนอยู่ที่ตำบลบางสมบูรณ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกครับ
ต้องขอขอบคุณคุณหนุ่มนะครับ Kriangkrai Kittitanasuan ที่ท่านได้เล็งเห็นความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนคนในตำบลบางสมบูรณ์ ซึ่งวันนี้ในฐานะตัวแทนก็ต้องขอขอบคุณท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับกราบขอบคุณครับ
ค่ะในนามอสมบางสมบูรณ์นะคะกล่าวขอขอบพระคุณพี่หนุ่มเกรียงไกรนะคะที่นำสิ่งของมามอบให้กับชาวตำบลบางสมบูรณ์นะคะทางอสม เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะขอบคุณมากค่ะ
ผมในฐานะผู้นำชุมชนนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 11 ตำบลบางสมบูรณ์นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่าน Kriangkrai Kittitanasuan หรือเสี่ยหนุ่มนะครับที่ได้เดินทางเอาถุงยังชีพ มามอบให้กับลูกบ้านนะครับตอนนี้นะครับสภาวะโควิดนะครับทุกบ้านไม่สามารถที่ไปออกจับจ่ายซื้อของตามปกติได้นะครับนำถุงยังชีพเบื้องต้นนะครับ มามอบให้กับชาวบ้านทุกหลังคาเรือนเลยของหมู่ 11 ครับก็ต้องขอขอบคุณ
ครับฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ มีมาฝากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับครับ มีข้าวสารแล้วก็มาม่านะครับข้าวแม่เจียวด้วยนะครับขอสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ
ขอให้เจริญเจริญนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับของที่นำมาบริจาคให้นะคะ
และในสุดท้ายนี้นะครับผมนะครับต้องขอเป็นกำลังใจให้ครับทางเจ้าหน้าที่ทุกท่าน เจ้าหน้าที่อสมรวมถึงอบตแล้วก็รวมถึงผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชน ในตำบลบางสมบูรณ์ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านร่วมแรงร่วมใจกันฟันฝ่าอุปสรรคครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ แทนความห่วงใยจากใจผมหนุ่มเกรียงไกร กิตติธเนศวรนะครับฝากดูแลสุขภาพทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ